ป้ายที่เห็นอยู่ตรงหน้านะครับคือป้ายที่บ่งบอกว่าตามแนวชายแดนของประเทศไทยมีกับระเบิดถูกฝังไว้อยู่เป็นจำนวนมาก แม้ว่าระยะเวลาจะผ่านมาหลายสิบปีแล้วก็ตามนะครับแต่กับระเบิดเหล่านี้พร้อมที่จะทำงานได้ตลอดเวลาครับ จากการสำรวจของศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติเมื่อปีพ.ศ. 2545 พบว่า ทั่วประเทศไทยมีพื้นที่เสี่ยงจากทุ่นระเบิดอยู่ประมาณ 2,556.7 ตารางกิโลเมตร ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ 23 จังหวัด และตั้งแต่เริ่มปฏิบัติการเก็บกู้จนถึงปัจจุบันนี้เป็นเวลากว่า 13 ปีแล้วที่มีการเก็บกู้ทุ่นระเบิดมาอย่างต่อเนื่องจนเหลือพื้นที่ทุ่นระเบิดอยู่เพียง 502.7 ตารางกิโลเมตรใน 18 จังหวัดของประเทศไทย ซึ่งแม้จะมีการปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดมาอย่างต่อเนื่องแต่ประเทศไทยต้องทำลายให้หมดสิ้นภายในปีพ.ศ. 2561 ซึ่งเหลือเวลาอีกเพียง 5 ปีเท่านั้น
ในสัญญาอนุสัญญาออตตาวาที่เราได้ลงนามไว้ที่ประเทศไทยได้ลงนามไว้เป็นภาคีนะครับ ซึ่งเราเคยมีการต่อสัญญาครั้งหนึ่งแล้ว และในห่วงนี้ณปัจจุบันนี้เป็นการต่อสัญญาครั้งที่สองแล้ว ซึ่งหากเรา มีทรัพยากรอยู่ในปัจจุบันเท่าเดิมอย่างเดิม และไม่มีหน่วยงาน NGO หรือหน่วยงานอื่นๆเข้ามาช่วยในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่ตกค้างอยู่500กว่าตารางกิโลเมตรเนี่ย จากค่าเฉลี่ยก็คือ36ตารางกิโลเมตร37ตารางกิโลเมตรต่อปีเนี่ย ผมเกรงว่า เราจะไม่สามารถจะ เก็บกู้แล้วก็ทำลายทุ่นระเบิดให้หมดไปได้ตามที่ได้ตกลงกันไว้ในอนุสัญญา
หน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมที่ 1 คืออีกหน่วยที่ทำหน้าที่ในการให้ความรู้กับประชาชนรวมไปถึงการเก็บกู้ทุ่นระเบิดและนำไปทำลายซึ่งหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดเหล่านี้ยังคงขาดเครื่องมือเครื่องใช้ที่จำเป็นอีกเป็นจำนวนมากเนื่องจากเครื่องมือที่ใช้อยู่ในปัจจุบันมีอายุการใช้งานนานหลายปีจึงทำให้บางชิ้นอยู่ในสภาพชำรุด
ในเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือ ก็มีปัญหามีอุปสรรคบ้างเพราะว่าอาจจะเกิดจาก ความเก่า อย่างเช่นหมวกนิรภัยกระจกนิรภัยต่างๆนะครับซึ่งขณะนี้ก็ได้ทราบว่าก็กำลังดำเนินการแก้ไขปัญหาในการที่จะเปลี่ยนกันอยู่หรือแม้แต่กระทั่งเครื่องตรวจค้น
ครับใช้มากี่ปีแล้วครับพวกเครื่องตรวจค้นแบบพวกของนิรภัย
ก็ประมาณ10 กว่าปีขึ้น
อืมถ้าถือว่าการปฏิบัติงานจริงๆนี่ควรจะเปลี่ยนได้หรือยังครับ
นะครับ อันนี้ก็ <coughs> มันยังพอทำได้อยู่แต่เราในฐานะที่ เราเป็นผู้ปฏิบัติเนี่ยเราก็ได้มีการ รายงานเพื่อร้องขอเพื่อที่ทำการเบิกเปลี่ยนนะครับ
บุหรี่ปฏิ บุหรี่ในรถ
แม้ว่าปัจจุบันจะเหลือพื้นที่อีกกว่า 502.7 ตารางกิโลเมตร ในการที่จะทำการเก็บกู้ทุ่นระเบิด แต่ก็ไม่อาจบอกได้ว่าการเก็บกู้ทุ่นระเบิดนั้นจะแล้วเสร็จทันเวลาที่กำหนดไว้ในปีพ.ศ. 2561 หรือไม่ นอกจากนี้ทีมงานไขปมข่าวยังคงติดตามผลกระทบที่เกิดขึ้นกับประชาชน หลังจากได้รับบาดเจ็บจากทุ่นระเบิด ว่าพวกเขาเหล่านี้ต้องการการเยียวยาจากรัฐ หรือหน่วยงานใดที่เกี่ยวข้องมากน้อยขนาดไหน ซึ่งสามารถติดตามได้จากตอนต่อไป